สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มพื้นที่มาอีก 4 map ในเกาะดงเฮนะฮะพลังเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 81,500 ถึง 86,000 นะครับส่วนความรู้ของ monster ใหม่นะฮะก็จะอยู่ใน 2 map สุดท้ายนะครับ อัปเดตที่2นะฮะก็คือในส่วนของการปรับ skill นะฮะโดยในสัปดาห์นี้มีอาชีพที่ถูกปรับทั้งหมด 9 อาชีพอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปดูอาชีพที่ต้องการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูการปรับ skill ของอาชีพต่างๆนะฮะเราก็มาดู buff ติดตัวใหม่กันก่อนเลยนะฮะ buff นี้มีชื่อว่า Last Stand นะฮะซึ่งจะมีในอาชีพ Destroyer Solaris Guardian Sai Berserker แล้วก็ Musa นะครับคุณสมบัติของ buff ติดตัวใหม่อันนี้นะฮะก็คือเมื่อเรามี HP เหลือ1นะฮะ buff นี้ก็จะทำงานโดยการเติมเลือดจนเต็มนะฮะแล้วก็ในระหว่างที่ buff กำลังเติมเลือดนั้นนะฮะก็จะได้เอฟเฟกต์ลดความเสียหายอีก 6.5 วินาทีด้วยนะครับ cooldown ของ buff นี้นะฮะจะอยู่ที่ 180 วินาทีนะฮะซึ่งถือว่าโกงมากๆเลยนะครับสำหรับ buff ติดตัวอันใหม่นี้นะฮะ อาชีพที่1นะฮะ Destroyer มีปรับทั้งหมด 5 skill นะครับ skill ที่1นะฮะนันตา skill นี้ก็ได้เอาเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็เอฟเฟกต์ Overheat ออกแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่ม damage skill PVE แล้วก็ PVP เพิ่มเข้ามาแทนนะครับ skill ที่2นะฮะ Instant Bombardment นะฮะ skill นี้ก็ได้เพิ่มธาตุเอาแล้วก็ Surge เข้ามานะครับ skill ที่3นะฮะ Flame Leap skill นี้ก็ได้เพิ่มเทคโนโลยีขั้นสูงเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มเข้ามานะฮะซึ่งจะเพิ่มความเร็วหลังจากใช้ skill เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับแล้วก็ยังเพิ่มเอฟเฟกต์ลดความเสียหายสุดท้ายจากผู้เล่นอื่นลง 20% เป็นระยะเวลา 2 วินาทีเมื่อใช้ skill ด้วยนะครับ skill ที่3นะฮะ Explosion skill นี้ก็ได้นำธาตุเอาแล้วก็ Surge ออกแล้วนะฮะแล้วก็ได้เพิ่ม damage skill PVE แล้วก็ PVP เพิ่มเข้ามาแทนนะครับ สกิลที่ 5 นะฮะ Flame Cannon สกิลนี้ก็ได้เพิ่มลิงก์กับสกิล Explosion นะครับ อาชีพที่2ไททันนะฮะมีปรับ1สกิลก็คือสกิลที่สืบทอดมาจาก Destroyer นะครับสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่ม damage สกิล PVE แล้วก็ PVP เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่3นะฮะ Solaris มีปรับทั้งหมด8สกิลนะครับ สกิลที่1นะฮะ Dragon Mount สกิลนี้ก็ได้เพิ่มจำนวนการใช้งานจาก1ครั้งเป็น2ครั้งนะฮะแล้วก็เพิ่มเชื่อมโยงกับสกิล Wave of Destruction นะครับ สกิลที่2นะฮะ Wave of Destruction นะครับสกิลนี้ก็ได้ปรับลด cooldown ลงนะฮะจาก9วินาทีเหลือ8วินาทีนะครับ สกิลที่3นะฮะ Dragon Wave สกิลนี้ก็ได้เอาธาตุ Surge แล้วก็ R Hip ออกไปแล้วนะครับ สกิลที่4นะฮะ Lava Explosion นะครับสกิลนี้ก็ได้เพิ่มธาตุ Surge แล้วก็ Ice เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ Super Armor ขณะใช้สกิลด้วยนะครับแต่เอฟเฟกต์ Super Armor ไม่สามารถใช้ได้ในสนามประลองนะครับ สกิลที่5นะฮะ Flame of Enix นะครับสกิลนี้ก็เป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะก็ได้เพิ่ม damage PVP ของวงไฟเพิ่มขึ้นจาก 400% เป็น 600% นะครับ buff วงไฟนะฮะก็จะเกิดขึ้นเมื่อใช้สกิลครบ 3 ครั้งนะครับ สกิลที่6นะฮะ Avatar Leap นะฮะสกิลนี้ก็ได้เพิ่มเชื่อมโยงกับการหลบหลีกเพิ่มเข้ามานะครับ สกิลที่7นะฮะ Gushing Lava นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้เอฟเฟกต์ Super Armor มีผลนานขึ้นหลังจากใช้สกิลนะครับ สกิลที่ 8 นะฮะ The Descent of the Incarnation นะครับ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้การเคลื่อนไหวเริ่มต้นตอนที่กำลังใช้สกิลไวขึ้นนะครับ อาชีพที่ 4 นะฮะ Guardian มีปรับ 1 สกิลก็คือสกิลที่สืบทอดมาจาก Solaris นะฮะ สกิลนี้ก็ได้เพิ่ม Super Armor ขณะที่กำลังใช้สกิลนะฮะ แต่ไม่สามารถใช้ได้ในสนามประลองนะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม damage สกิล PVE และ PVP เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อาชีพที่ 5 นะฮะไซหรือว่า Assassin Awake นะฮะ มีปรับทั้งหมด 6 สกิลนะครับ สกิลที่ 1 นะฮะ Shadow of the Desert นะครับ สกิลนี้ก็เป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะ ก็ได้ปรับให้เวลาในการโจมตีเพิ่มเติมของงูทรายลดลงจาก 4 เป็น 3 วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อใช้สกิลตามที่กำหนดนะฮะ ขณะที่มี buff ติดตัวอยู่นะฮะ จะได้เอฟเฟกต์ลดความเสียหายจากผู้เล่นลง 20% เป็นระยะเวลา 2 วินาทีนะครับ ซึ่งก่อนอัปเดตก็จะลด damage แค่ 10% นะครับ สกิลที่ 2 นะฮะ The Sand Swarm That Capture นะครับ สกิลนี้ก็ได้เพิ่มการด้านหน้านะฮะ เมื่อใช้สกิลเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับให้เชื่อมโยงกับสกิลอื่นได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ สกิลที่ 3 นะฮะ Sabo สกิลนี้ก็ได้เพิ่มจำนวนการใช้เพิ่มขึ้นจาก 1 ครั้งเป็น 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็เพิ่มเชื่อมโยงกับสกิลหลบหลีกด้วยนะครับ สกิลที่ 4 นะฮะ Geletion นะครับ สกิลนี้ก็ได้ปรับให้สามารถเชื่อมโยงกับสกิล Condemnation ได้แล้วนะครับ สกิลที่ 5 นะฮะ Snake Trap สกิลนี้ก็ได้ปรับให้เมื่อจับเป้าหมายสำเร็จนะฮะ ก็จะได้สถานะอมตะนะครับ สกิลที่ 6 นะฮะ The Rush of Paradise นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการเคลื่อนที่เมื่อใช้สกิลนะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับสกิลซาโบได้ด้วยนะครับ อาชีพที่ 6 นะฮะมูซาเวกมีปรับทั้งหมด 4 สกิลนะครับ สกิลที่ 1 นะฮะ Super Heat นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้จะไม่ใช้ mana อีกต่อไปแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่มเชื่อมโยงอีก 3 สกิลนะครับ สกิลที่ 2 นะฮะ Retreat สกิลนี้ก็ได้ปรับให้เมื่อเปิดเทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะก็จะสามารถเคลื่อนที่เพิ่มเติมได้ 2 ครั้งนะฮะแต่ต้องมี mana ด้วยนะครับจึงจะสามารถทำได้นะฮะ สกิลที่ 3 นะฮะ Extreme Teaching นะครับสกิลนี้ก็ได้เพิ่ม Super Armor เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ระยะในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สกิลที่ 4 นะฮะ Arm สกิลนี้ก็เป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะก็ได้ปรับให้จะเพิ่ม Max HP เมื่อติด buff เพิ่มขึ้นจาก 705 stack เป็น 1,203 stack แทนนะครับ อาชีพที่ 7 นะฮะมูซาสืบทอดมีปรับสกิลเดียวก็คือสกิล Super Heat นะฮะซึ่งเป็นสกิลที่สืบทอดมาจากมูซา Awake นะฮะก็ได้ปรับให้จะไม่ใช้ mana เมื่อใช้สกิลอีกต่อไปแล้วนะครับ อาชีพที่ 8 นะฮะ Wizard มีปรับ 1 สกิลก็คือสกิล Flow of Element นะฮะซึ่งเป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะก็ได้ปรับให้เอฟเฟกต์แล้วก็ buff ต่างๆ แสดงผลข้อมูลของ buff ด้านล่างของจอนะครับและเมื่อใช้สกิลความทรงจำของนักปราชญ์นะฮะก็จะได้เอฟเฟกต์ลดความเสียหายจากผู้เล่นลง 15% โดยไม่นับจำนวน stack ด้วยนะครับ อาชีพที่ 9 นะฮะ Berserker หรือว่าดาบใหญ่มีปรับ 2 skill นะฮะ โดยทั้ง 2 skill นี้ก็ได้เพิ่ม damage PVP เพิ่มขึ้นนะครับ อัปเดตที่ 3 นะฮะในส่วนของอุปกรณ์ Chaos Shadow นะฮะที่นำอุปกรณ์บวก 8 มาบวกกัน 5 ครั้งนะฮะแล้วก็นำไปแลกอุปกรณ์บวก 9 ได้นั้นนะฮะทางเกมก็ได้ปรับเพิ่มจำนวนการอัปเกรดเป็น 10 ครั้งแทนนะครับแต่ก็จะเพิ่มโอกาสอัปเกรดเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะจาก 3% เป็น 6% นะครับซึ่งเพื่อนๆที่บวกอุปกรณ์ค้างไว้ก่อนอัปเดตนะฮะทางเกมก็ได้ปรับเพิ่มตามตารางนี้เลยนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่กันต่อเลยนะครับ กิจกรรมที่1นะฮะ Lucky Hammer นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆรับค้อนสำหรับเล่นได้จากรายวันแล้วก็กิจกรรมต่างๆ เพื่อมาสุ่มรับไอเทมต่างๆนะครับ กิจกรรมที่2นะฮะ Leader Sub Suggestion Mission นะครับกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆลงบอสกวาดล้างใช้ตั๋วดันซากแล้วก็ลงดันโดนดาวให้ครบตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่ 3 นะฮะ Desert Exploration Event นะฮะกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆกำจัด monster ทะเลทรายให้ครบตามที่กำหนดนะฮะก็จะสามารถกดรับรางวัลได้นะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะก็จะแจกใบ EP Drop 200%เริ่มเวลา 10โมงเช้าและ4โมงเย็นนะฮะโดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับส่วนคูณเซิร์ฟก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โดยจะคูณ EP Drop 200%เริ่มเวลา 11โมงเช้าถึงบ่าย2นะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของ patch ประจำวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ